อุ้มเข้าเซฟเฮาส์รีดเงินตำรวจเลวไม่เปลี่ยนนิสัยโทษจิ๊บจ๊อยแค่เด้ง แก๊งห้าตำรวจหากินด้วยการตระเวนไล่จับคนติดยาแล้วพาเข้าเซฟเฮาส์รีดเงิน สามหมื่น บาทและ แปดหมื่น บาทก่อนจะปล่อยตัวไม่ดำเนินคดีเหยื่อรอดมาได้ผวากลัวโดนอีกโร่แจ้งความผู้บังคับบัญชาสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพร้อมเซ็นคำสั่งเด้งทันที เหตุการณ์ผู้การชลบุรีสั่งเด้งห้าตำรวจสืบสวนพร้อมตั้งกรรมการสอบหลังจากผู้เสียหายเข้าเซฟเฮาส์ เรียกเงินนับแสนบาทแลกกับการปล่อยตัวเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีโดยเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางเรวดีอายุ หกสิบ ปีและนางสาวแอนนาอายุ สิบแปด ปีเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทจิรศักดิ์แอบแฝง สวสอบสวนสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรี หลังถูกกลุ่มชายฉกรรจ์กว่า ห้า คน อ้างเป็นตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชลบุรีบุกเข้าจับกุมยาเสพติดและควบคุมตัวไปเซฟเฮาส์ก่อนเรียกรับผลประโยชน์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการปล่อยตัวโดยนางเรวดีถูกเรียกเงิน สามหมื่น บาทส่วนนางสาวแอนนาถูกเรียกเงิน แปดหมื่น บาทนางเรวดีเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหลานชายวิ่งหลบหนีเข้ามาในบ้านพักโดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ หกถึงเจ็ด คนปีนรั้วติดตามเข้ามาในบ้านพร้อมแสดงตัวเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชลบุรีมีการพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้แต่งกายเครื่องแบบตำรวจจากนั้นแจ้งว่าตนเองถูกจับกุมในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดและหากมียาเสพติดให้นำออกมา นางเรวดีกล่าวต่อว่าจากการตรวจค้นพบของกลางเป็นยาไอซ์จำนวนหนึ่งตนยอมรับว่าเอาไว้เสพเองก่อนถูกควบคุมตัวพร้อมเด็กวัยรุ่นอีกสองคนไปที่เซฟเฮาส์ในพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงหลังจากถูกคุมขังอยู่หนึ่งคืนหนึ่งในชายฉกรรจ์ทำทีเข้ามาพูดคุยข้อเสนอช่วยเหลือโดยเรียกเงิน ห้าหมื่น บาทแต่ตนสามารถหามาได้เพียง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทจึงให้ลูกชายโอนเข้าบัญชีนายวันชัยสมุนไพรก่อนได้รับการปล่อยตัว นางเรวดีกล่าวต่อว่าตนจำใบหน้าได้เกือบทุกคน หนึ่งในนั้นทราบชื่อว่านายกร หลังถูกปล่อยตัวจึงปรึกษาญาติและเข้าแจ้งความ เนื่องจากห่วงความปลอดภัย เชื่อว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ตำรวจจริง เพราะถ้าเป็นตำรวจจริงคงจับตนส่งดำเนินคดีแล้ว หลังจากนี้ยืนยันจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ด้านนางสาวแอนนากล่าวว่า ตนและแฟนหนุ่มถูกชายฉกรรจ์กลุ่มนี้จับกุมมาไว้ที่เซฟเฮาส์เช่นกัน และได้ไปเจอกับนางเรวดีด้านใน ตนถูกข่มขู่เอาข้อมูลผู้ใช้ยาเสพติดรายอื่น แต่ตนยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็น และไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีเพียงแฟนหนุ่มเท่านั้นที่เกี่ยวข้อง นางสาวแอนนากล่าวต่อว่ากลุ่มชายฉกรรจ์เรียกเงิน หนึ่งแสนบาท เพื่อแลกกับอิสรภาพ แต่ทางญาติหาได้เพียง หกหมื่น บาท ยังไม่ทันได้จ่ายเงิน ทางญาติได้ประสานขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าว ชายกลุ่มนี้จึงไหวตัวทัน ส่งตัวแฟนหนุ่มดำเนินคดี ส่วนตนถูกปล่อยตัวในเวลาต่อมา ด้านพลตำรวจตรีกำพล ลีลาประภาพร ผบก.พ.จังหวัดชลบุรี สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ข้อเท็จจริง พร้อมเซ็นคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ห้า นาย ซึ่งเป็นตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดชลบุรี ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม รายงานข่าวแจ้งว่า พฤติกรรมของตำรวจกลุ่มนี้จะตระเวนหาผู้เสพยาเสพติด โดยเฉพาะคนที่เคยมีประวัติติดคุก หรือเคยถูกจับกุม เคยมีประวัติอาชญากรรม แล้วจับกุมตัวในข้อหาเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด โดยจะนำตัวไปยังเซฟเฮาส์เพื่อข่มขู่ ต่อรองกับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระไม่ถูกดำเนินคดี การลงโทษแค่เด้ง แค่ย้าย ไม่ใช่การถูกลงโทษพฤติกรรมการจับตัวไป รีดไถ ผิดวินัยร้ายแรง มีโทษไล่ออก มีความผิดทางอาญาอีกด้วย ควรดำเนินคดีอาญาพร้อมกันได้เลย สืบจากข่าวรายงาน